สวัสดีวันเสาร์เดือน สิบเอ็ด ปีมะโรง ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะ ในวันเสาร์ช่วงเช้าและวันเสาร์ช่วงเย็น จะบอกถึงภาระหน้าที่การงานที่เราต้องจัดการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือภาระหน้าที่ที่ต้องจ่ายตามสัญญา โดยเราจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ คนที่รัก หรือหุ้นส่วนคู่สัญญา หากมีเรื่องทุกข์ใจใดๆ กับคนใกล้ชิด หรือเพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ปัญหากับบ้านกับรถ ที่จะต้องเสียต้องจ่าย ก็จะได้ผู้ใหญ่ เจ้านาย คนที่รักเข้ามาคอยช่วยแก้ไขปัญหาให้ ช่วงเวลาที่ดีสำหรับวันนี้ คือเวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงเวลากลางคืน เวลา สามนาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นช่วงเวลาที่ดาวอังคารครองยามนะคะ เป็นยามมนตรี เหมาะแก่การขอความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน การเงิน หากประสงค์จะขอความช่วยเหลือให้เข้าหาผู้ใหญ่ คนที่รัก หุ้นส่วนคู่สัญญา หรือคนเพศตรงข้าม เพื่อพูดคุยเจรจาจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ และช่วงเวลาตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และในช่วงเวลากลางคืน หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึงเวลา สามนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวศุกร์ครองยาม เป็นยามสีนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่เราจะติดต่อกับเพื่อนพี่น้อง ติดต่อกับธนาคาร ผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องของการกู้ การยืม ทุกอย่างจะสำเร็จสมปรารถนาดีนะคะ และหากประสงค์จะขอความช่วยเหลือในเรื่องของที่อยู่อาศัย จากเพื่อนก็สามารถดำเนินการได้ในช่วงยามนี้ค่ะ และในช่วงเวลาดังกล่าวนี้เป็นช่วงเวลาของความสุขใจนะคะ ในการที่เราจะใช้จ่ายเงินทองไปเพื่อความสุขให้กับตัวเอง ไปกับการท่องเที่ยว การทำบุญ การซื้อข้าวของเครื่องใช้ การได้ช้อปปิ้ง ซื้อข้าวของให้กับตัวเอง หรือบางท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็ได้นะคะ และช่วงเวลาที่ไม่ดีคือเวลา สิบห้านาฬิกาหนึ่งนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และช่วงกลางคืน เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาที ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที มีพระจันทร์ครองยาม เป็นยามอุตสาหะ ช่วงเวลานี้เราจะเหน็ดเหนื่อยและมีเรื่องกดดันในเรื่องของหนี้สิน เรื่องของเงินทอง อีกทั้งยังเป็นช่วงเวลาที่เราต้องระวังเรื่องเดือดร้อนจากญาติพี่น้องและเพื่อนร่วมงาน ซึ่งอาจจะนำเรื่องเรื่องของหนี้สินมาให้เรา หากเกิดปัญหาก็ขอให้เข้าหาผู้ใหญ่ ปรึกษาคนที่รัก เพื่อเจรจาขอความช่วยเหลือ ปัญหาดังกล่าวก็จะคลี่คลายลงได้นะคะ แล้วเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกา และช่วงเวลากลางคืน สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธครองยาม เป็นยามกาลี ช่วงเวลาดังกล่าวก็ขอให้ระวังมิจฉาชีพ ระวังการถูกหลอกโกง หากดำเนินการเรื่องเอกสารทางการเงิน ให้ระวังความเสียหาย อาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะทำเงินสูญหายก็ได้ หรือหากเราได้รับเช็คในช่วงเวลาดังกล่าวก็อาจจะเป็นเช็คเด้ง การพูดเจรจาใดๆกับแม่ป้าย่ายายในช่วงยามนี้ก็ขอให้ระวังคำพูดให้มากนะคะ อาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ในเรื่องของผลประโยชน์บางอย่าง และนอกจากนี้ในช่วงเวลาดังกล่าว เราอาจจะต้องเสียเงินเสียทองไปกับสตรีผู้ใหญ่ อาจจะเป็นในเรื่องของความเจ็บป่วยก็ได้ค่ะ และช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เกิดคลาดในดวงชะตา ก็ขอให้ทุกท่านตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ การทำเอกสารสัญญาใดๆในช่วงเวลานี้ขอให้งดไว้ก่อน รอให้ผ่านพ้นในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปจึงจะสามารถดำเนินการได้ค่ะ ส่วนท่านที่ต้องการทราบเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขในแต่ละช่วงเวลา ให้ติดต่อแอดมินชมรมโหราศาสตร์ แอดไลน์ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เพื่อเป็นการสมทบทุนในการสร้างพระอุโบสถ และการเป็นสมาชิกในห้อง วี ไอ พี จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาเพื่อตรวจดวงชะตาให้กับท่านในทุกเดือน และยังมีตัวเลขในการเสี่ยงโชคในทุกๆวันให้อีกด้วยนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอดมินค่ะ สวัสดีค่ะ